นี่นะครับเป็นวิธีแก้ไขปัญหาหลังคารั่วซึมของกระเบื้องโมเนียนะครับ จาก ภาพที่เห็นนะครับร่องหลังคา ของกระเบื้องโมเนีย ถ้าเราทากันซึมไป แล้วมันยังมีช่องว่างในลักษณะแบบนี้นะครับ เวลาฝนตกแล้วน้ำมันจะไหลลงไปในนี้ แล้วมันไม่สามารถไหลผ่านมาทางนี้ได้เพราะว่า ร่องตรงนี้คือร่องจุดระบายน้ำ เห็นไหมครับว่าช่างเก่าเขาได้ทาทับไป เวลาฝนตกน้ำไหล ลงมาอยู่ในรูนี้ ซึ่งกระเบื้องโมเนีย ขอบมันจะเกยกันแค่สามเซนนะครับ เวลาฝนตกน้ำมันจะรั่วไปไหนครับมันก็รั่วลงไปทาง ลงไปเพดาน ข้างล่างได้ครับผม นี่คือสาเหตุถ้าทากันซึมแล้ว อย่าไปทา เคลือบตรงร่องน้ำนะครับแต่ในกรณีนี้ ช่างเขาได้ทา ไว้ทั้งผืนแล้วครับตามสภาพที่เห็น ผมก็เลยจำเป็นต้องใช้ พี ยู อุด ตามรู และรอยแตกหลังจากนั้นก็ใช้อะคริลิกกันซึม ทาทับ บริเวณที่เรายิง พี ยู ไว้ หรือบริเวณที่มีรอยต่อรอยแตก อย่างเช่น ร่องนี้ นะครับ ทาทับอย่างน้อยๆ สองถึงสาม เที่ยวนะครับผม และแต่ละเที่ยวให้ทาตัดกันเป็นลักษณะตัวบวก เที่ยวแรกเนี่ยครับสังเกตได้ว่าผมทาตามแนวขวางของน้ำก่อน นะครับเดี๋ยวเที่ยวที่สองเนี่ยเราต้องมาทาให้ตามแนวน้ำ เพราะเวลาฝนตกนะครับผมน้ำมันจะได้ไหลตามแนวที่เราทา ตามคลิปวิดีโอนะครับ นะครับ ที เอ สองศูนย์หนึ่ง เนื้อสีค่อนข้างข้นแต่ไม่เป็นครีม มันจะซึมไปตามรอยต่อรอยแตกเล็กๆได้กว่าสี ที่ มีลักษณะสีกันซึมที่มีลักษณะเนื้อข้น ได้ดีกว่า นะครับ อันนี้ก็เป็น ที เอ สองศูนย์หนึ่ง สีเขียวเห็นไหมครับมันต้องปิดรูไว้หมด นะครับ เหลือเยอะครับ เจอกันใหม่ครับคลิปหน้า